วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการเดินสายนะครับสำหรับกล้อง SCENE Drive Guard แปดร้อย นะครับรุ่นที่เป็นหน้าหลังนะครับผมต้องบอกก่อนว่าอันนี้เลยเป็นสายชาร์จนะครับหรือเรียกว่า car charger อันนี้จะเป็นชุดสายกล้องหลังนะครับวิธีการเดินเราจะเดินลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วทำตามไปพร้อมกันก็ได้นะครับผมอันดับแรกเลยอันนี้ผมจะเดินกล้องหน้าก่อนนะครับก็เสียบที่ตัวเครื่อง นะครับ สายนะครับเก็บเราเก็บจากด้านบนนะครับตรงนี้ สายของกล้องหน้าเราจะไว้ถึงประมาณนี้ก่อนนะครับทีนี้เราจะมาเดินสายกล้องหลังต่อนะครับเดินไปพร้อมๆกัน เก็บเหมือนกันครับผม อ่าเราก็โยงสายมาไว้เหมือนกันเลย นะครับพอมาถึงณจุดนี้ที่เขาเรียกว่าเสา A นะครับผมเราดึงขอบยางประตูออกนะครับ สายเราก็มาสอดในลักษณะนี้ อุปกรณ์นะครับเราจะมีไม้งัดนะครับถ้าสำหรับใครที่ไม่มีไม้งัดก็ใช้เป็นบัตรเครดิตก็ได้หรือบัตรที่เป็นบัตรแบบแข็งนะครับเราก็ไล่สายนะครับ พอเราเดินมาถึงตรงนี้แล้วในส่วนของสายกล้องหลังนะครับ เราจะเดินไปทางด้านหลังรถ โดยการดึงไว้อย่างนี้ก่อน ส่วนสายของกล้องหน้านะครับเราก็เดินมาทางด้านด้านหน้าตัวรถเลย ก็เดินเก็บมาเรื่อยๆเลยนะครับตาม ตามช่องของมันเลยครับผม ครับสายยังมีการโผล่ขึ้นมาบ้างนะครับเราใช้ไม้งัดนะครับหรือว่าเป็นบัตรแข็งนะครับพวกบัตรเครดิตบัตรประชาชนอะไรได้เหมือนกันนะครับเราดันเข้าไป เพื่อซ่อนสายให้เรียบร้อย นะครับ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ นะครับเราซ่อนไว้ใต้พรม นะครับของตัวรถ เลาะไปตามพรมไปเรื่อยๆ นะครับแล้วก็เลาะมาเรื่อยๆนะครับ เดิมสายยังโผล่อยู่เราก็ใช้ไม้งัดนะครับ รูดสายซ้อนสายเข้าไป นะครับสายนะครับสาย charger นะครับแล้วก็มาเสียบ มีกล้องก็จะติด แต่ทีนี้อ่าเหลือกล้องหลังนะครับเราจะเดินยังไงจากเมื่อกี้ที่เราเดินกลางตัวรถไปแล้วนะครับผมขอบยางประตูออกนะครับจะเห็นสายอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ เก็บ เลาะตามขอบประตูมา แล้วก็ปิดขอบ นะครับสายเราเดินมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยสังเกตสายกล้องหลังเนี่ยครับ มันจะเหลือเยอะมาก นะครับในส่วนของที่เป็นรถเก๋งแนะนำว่า ให้หาพื้นที่เก็บสายนะครับ อย่างของรถก็จะมีช่องตรงนี้ว่างๆอยู่เราสามารถเก็บสายเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ แล้วเราก็ออกมา เราก็เก็บยางออก สายก็ยังเหลืออยู่นะครับเราก็สามารถ เก็บเข้าตรงนี้ได้เหมือนกัน สายสีแดงนะครับเราก็มัดไว้ สายสีแดงอันนี้ไว้สำหรับในการต่อถอย นะครับ นี้ขั้นตอนต่อไปนะครับเราเอาตัวกล้องหลังนะครับ มาติดนะครับโดยให้อยู่ center ของตัวรถนะครับตรงกลางของกระจกด้านหลัง อ่า แล้วก็เชื่อมต่อ ก็เหมือนเดิมครับเราก็เก็บสายขึ้นด้านบน ครับอันนี้เป็นอันเรียบร้อยหลังจากที่เราติดกล้องเสร็จเรียบร้อยนะครับเรามาเช็คดูนะครับว่า สายที่เราเก็บยางที่เราเก็บเนี่ยดีไหมนะครับผมเพราะว่าถ้าในกรณีเราเก็บยางไม่ดีเนี่ยเวลาเจอฝนตก น้ำมันจะเข้าตัวรถนะครับเราก็เช็คโดย นะครับ เราก็เช็คทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เก็บลมเก็บอะไร นะครับแล้วลองดูนะครับเราจะไม่เห็นสายห้อยลงมาเลย อยากจะเก็บซอกไว้หมด นี่ครับวิธีการเดินสายของกล้องหน้ากล้องหลังแต่ถ้าไม่สะดวกนะครับกล้องติดรถยนต์ SCENE เราก็มีศูนย์บริการติดตั้งก็คือเดอะไบค์พระรามสองนะครับผมรามอินทราแจ้งวัฒนะครับผมส่วนเบอร์ติดต่อนะครับสามารถดูได้จาก ด้านล่างได้เลยนะครับ